พลังงานนี้จะถูกคัดเลือกนะคะคนที่เข้ามาฟังนะคะจะเป็นคนที่1นะคะบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะหรือนะบูชามหาเทพนะคะ จะเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีพระศิวะพระนารายณ์พระแม่ สุรสวตีนะคะหรือมหาเทพนะคะทางด้านฝั่งฮินดูนะเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ใช่นะคะคุณจะเลื่อนผ่านทันทีแต่ถ้าใช่คุณจะตั้งใจรับฟังเปิดใจรับฟังนี่คือพลังงานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมหาเทพนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะอยากจะสื่อสารกับคุณมี่จะหยิบไพ่แค่3ใบนะคะเป็นพลังงานสดๆไม่มีการตัดต่อนะคะนี่ก็คือพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันอ่ะแล้วก็มาเช็คกันนะคะขอให้เป็นพลังงานดีพลังงานบวกนะคะและแน่นอนว่านะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะโอ้โห ไปน้อมรับคำทำนายเลยค่ะนะคะคนที่มาเจอคลิปนี้คุณไปบนบานศาลกล่าวคุณไปขอพรอะไรไว้นะคุณไปขอมีคนไปขอพรพระศิวะนะคะมีคนบูชาพระศิวะมีไหมคะนะแล้วก็นะพลังงานของพระแม่ลักษมีขึ้นมานะคะในเรื่องของการเงินนะคะ9เหรียญขึ้นมาโอ้พลังงานดีมากค่ะนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตหรือบางคนนะคะเจอคลิปนี้นะมีโชคมีลาภนะคะมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะไพ่มหาเทพขึ้นมานะพลังงานบอกเลยค่ะนะพลังงานใบนี้นะคิงเหรียญนะมหาเทพนะคะพระศิวะแล้วก็เป็นในเรื่องของในเรื่องการเงินเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะบางคนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้มีใครได้ไหมคะนะคะหรือนะคุณทำงานในเรื่องของ ในสายเทานะอาจจะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายนะคะแต่เป็นในเรื่องของบางทีได้ลาภลอยได้โชคลาภได้อะไรมาฟุกๆนะคะไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรไว้นะคะพลังงานใบนี้ขึ้นมานะ3ใบนี้มี่บอกเลยค่ะมีสายยานพญานาคขึ้นมาด้วยนะคะไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะพลังงานของการเงินนะคะอันดับหนึ่งเลยนะคะไปขอพรเรื่องการเงินหรือคุณมีข่าวดีเรื่องการเงินค่ะนะอุ๊ยพลังงานนะราชาถือเหรียญกับ9เหรียญนะคะคุณมีโอกาสมีดวงได้โชคก้อนโตโชคก้อนใหญ่หรือใครที่ไปขอพรเรื่องการเงินขอให้สำเร็จสมหวังนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะนะถ้าถามในเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้สำรับเนี่ยนะคะ รองจาก Millionaire นะคะก็คือไพ่ใบนี้นะคะแต่ถ้าไม่มี Millionaire ไพ่ใบนี้ใหญ่สุดนะคะในเรื่องของการเงินนั่นแปลว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะดวงชะตาหรือพลังงานของคุณนะมีโอกาส มีข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือคุณจะผ่านนะคะ บททดสอบเรื่องการเงินไปได้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคน ช่วยเหลือนะคะคนสนับสนุนในเรื่องของการเงินนะคะพลังงานดีมากเป็นน้อมรับคำทำนายเลยค่ะขออีกหนึ่งใบนะคะว่ามีอะไรที่อยากจะสื่อสารอีกไหมไปรับคำทำนายได้เลยค่ะนะคะเพราะพลังงานเนี่ย3ใบเนี่ยเป็นพลังงานดีทั้ง3ใบนะคะเป็นในเรื่องของการเงินโชคลาภลาภลอยฟุกๆนะคะหรือมี คนอุปถัมภ์ นะคะมี ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนเมตตาเอ็นดูนะคะมีเขาเรียกนะได้มาแบบเสน่หานะคะเดวิลนะพลังงานของการได้ทรัพย์มาแบบ ฟุกๆได้ทรัพย์มาแบบเสน่หาได้ทรัพย์มาจากการที่แบบมีคนเมตตาเอ็นดูมีคนให้อะค่ะนะคะอ่ะขออีกหนึ่งใบนะคะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะพลังงานองค์พ่ออยากจะสื่อสารอยากจะบอกกล่าวหรืออยากจะตักเตือนอวยพรอะไรอีกเรื่องหนึ่งไหมคะโอ้โห มาสองเลยค่ะไปน้อมรับคำทำนายนะคะในเรื่องของการเงินนะคะการลงทุนของคุณนะช่วงก่อนหน้านี้อาจจะในเรื่องของ กำไรหรือผลประกอบการของคุณอาจจะได้มา ไม่เขาเรียกนะ คือได้มาไม่เท่ากับที่คุณคาดหวังไว้แต่หลังจากนี้ค่ะสิ่งที่คุณแบบ จะได้อะมันจะดีขึ้นนะคะมันจะสำเร็จนะคะชาลีออดมีโอกาสได้เดินทางมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะมีเกณฑ์แน่นอนนะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานนะคะขึ้นมาพญานาคคุณมีโอกาสได้ไปขอพรพญานาคนะคะมีแน่นอนนะคะคุณเซฟไว้เลยนะคะภายใน7วันนี้คุณมีโอกาสที่จะเดินทางหรือ เป็นเขาเรียกนะ คุณอาจจะไม่ได้วางแผนอะนะคะแต่คุณจะได้เดินทางไกลไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไหว้พญานาคนะคะหรือคนที่มาเจอคลิปได้โชคได้ลาภจากองค์ปู่องค์ย่าจากพญานาคด้วยนะคะมีโอกาสเดินทางไกลแล้วก็มีบุญสัมพันธ์กับองค์พ่อพระศิวะนะคะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะอ่ะน้อมรับคำทำนายนะคะพลังงานการเงินของคุณขึ้นมาดีมากนะคะใครอยากเฮงอยากปังนะคะวันที่9เดือน9นี้นะคะ ใครอยากร่วมนะคะจุดผางประทีปอันเนี้ยรอบเนี้ยเป็นการจุดถวายบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่นะคะคุณเคารพนับถือรอบนี้จะเป็นการให้นะคะจะเป็นการขอบคุณครูบาอาจารย์จะเป็นการนะคะบูชาครูบาอาจารย์ใครมีครูบาอาจารย์ที่อยู่ประจำตัวเทวดาประจำตนนะคะรอบนี้นะคะจะเป็นการที่บูชานะคะจะเป็นการถวายนะคะแสงเทียนให้กับครูบาอาจารย์นะคะที่ประสิทธิ์ประสาทเราตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันนะ ลองทำดูนะคะ ลองเปิดใจทำดูนะคะครูแค่ 99 บาท บางทีนะคะ การทำรอบนี้นะคะครูบาอาจารย์นะคะ หรือสายยานของคุณอาจจะเปิดทางนะคะ เปิดดวงชีวิตของคุณก็ได้ ค่าครู 99 บาท มี่คิดว่าทุกท่านสามารถนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ รอบนี้เป็นการให้ครูบาอาจารย์เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ดูแลปกปักรักษาเรา ลองให้ไปก่อนนะทุกคน บางทีเราไปขอเยอะนะคะ เราไม่เคยให้อะไรท่านเลยนะ รอบนี้จะเป็นการถวาย เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ไม่มีความบังเอิญนะคะ คุณอยากลองอยากเปิดใจนะคะ สามารถที่จะทักทางข้อความนะคะ โอเค น้อมรับคำทำนายได้เลยค่ะ นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้